กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนัดอีกแล้วพี่น้องตอนนี้เฮากะกำลังย่างออกเมื่อไห้เมื่อหน้าพี่น้องเอ้ย ย่างออกเลาะไห้เลาะหน้าตอนนี้เนาะ ไปกับไผ่
สวัสดีพี่น้อง
อ้าย
สวัสดีปะล
ไปกับไอ้สร้าง
ุง
ไอ้สร้างหน่อย ช้างช้างช้างอ้ายคิวเอ้ย
<laughs> ไป
คิวตอนตอนเช้ากำลังอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ย
จังไหนก็อยากนอนเลยนี่
กำลังอารมณ์ดีเลยจ้า คิวสองแยกปะเนี่ย <laughs> อย่ามาไว้คิวโอ้ย
ให้ปลุกแค่แล้วบัด
บรรยากาศยามเช้าอยู่บ้านเฮาก็สิเงียบๆพี่น้องเอ้ย สิเงียบๆจักหน่อยเนาะตอนเช้าเนาะ เงียบสงัดเลยพี่น้องเอ้ย อ่าอ่า
ไปสิบ่หายงอแงไปพาออกมานา
เอ้ ย อ่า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 
พาน้องไอคิวย่างออกมานา
คิวเอ้ย เอ้ยเธอยิ้มไปเปื่อย โอ้คิวเอ้ยคิว คิวคนขี้ไล่ ขี้ไล่เอ้ยขี้ไล่ เพิ่นย่านตายคือหยังนี่พี่น้องจับดังจับหนานั่นบ่ได้ได้เลยนี่จับบ่ได้ได้เลยนี่ปุ๊บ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 พืดปับปับปับอืม
ฝึกไหม แกงกระเพาะแต่ยังน้อยพุ่น พอแต่ยังน้อยก็ได้นี่ย่านตายหนังเสือก็จนบ่อยากแล้ว
อืม <laughs> ป้าเอามือหน้าป้า
ไปเมื่อได้ก็ให้บุญ
หน้านำกันพี่น้องเอ้ย ยังมืออื่นที่มืออื่นมือแรก
โอ้
อืม ตอนนี้กำลังย่างเอาไข่ออกหน้าพี่น้องเอ้ย เออควายเขาจะปล่อยแต่เสาเลยเนาะ ควายดอน
คอเต็งมัน จะตกคอเต็งที่
รู้สึกเจ็บเจ็บคอเดี๋ยวนี้ กินน้ำแข็งมั้ กินน้ำสงสัยกินน้ำแข็งเมื่อวาน ไผ่ไหมนั่นนี่พากระแลนสนั่นนะเนาะ <laughs> เธอไอ้ช้างน้อยนี่พอเธอ เอ้ยคิวเอ้ย
อืม
อืมพาคิวออกมาให้เมื่อนาพี่น้องเอ้ย
แม่เห็นใจไม่
ยังไม่ได้กินข้าวป่ะนะ
ก็
อืม
ตื่นมาจึงจะให้กิน
บรรยากาศยามเช้ายังสงัดสงเงียบอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่มีลมเนาะ แล้วก็ยังยังแบบยังพอดีอะนะพี่น้อง บ่ฮ้อนบ่หนาวเนาะพอดีพอดีเลย ลมก็บ่ค่อยมี
ไปสายหนองเมื่อหน้า
แม่นโห ไปไสอันนี้นะ
มาส่งบักสั้นนี่แหละ
เออ แม่ใหญ่มาส่งลานทราย เออ ไข่ดอกแม่เฒ่าขับรถเป็น แล้วก็ขับรถเก่งได้เนาะ
เก่งกันแล้วคือสัตว์ละสีบื้นนู่นหวยแต่ก็
ไปหันไปหนีแล้วโอ้สบายล่ะ อันนี้ก็ทางไปเทียงเฮาพี่น้องเอ้ย ทางไปเทียงไข่เทียงนา ดินที่เฮาย่างอยู่ตอนนี้บ่แม่นดินเฮาเนาะ บ่แม่นเดินพญาจอยทางนี้พี่น้อง มีแต่ในพุ่นแหละในสวนพุ่นแหละเนาะ ปลาไก่พญาจอยแล่นออกมาอย่างเนาะนี่เนาะ
ไอคิวเห็นไก่ไหม
อ่าไอคิว คิวบ่เห็นแบบนี้แต่โดนเลยเนาะคิว แม่บ่เคยเห็นสับบ่คิว
ไอคิวบ่เคยเห็นไก่เฮือนไอคิวมีสามสี่โตวค่ะ
อืม
ไอคิวแน่เมืองไก่
อ่าเธอคิว
เฮ้เฮ้
คิวเอ้ย คิว
ไอคิวแน่เมืองไก่
อืมเบิ่งตาบ่ภาพเลยพี่น้องเอ้ย
นี่เป็นคอสิหัก
อืม <laughs> อยู่เที่ยงไห้เที่ยงหน้าพี่น้อง เที่ยงหน้าพาสุก
ที่ไหนก็ได้ออกมาอีกแล้วอีกสองเดือนค่ะ
อีกสองเดือนยังก็ได้ออกมาหน้าแล้วเนาะ
ก็ได้มาอยู่หน้าให้อยู่ให้แล้
ปลากองพื้นแม่น้องอันเนยพี่น้อง เพียบเลย เต็ม บ่ได้พากันไปเอาแมงแข้งเนาะ พาเห็ดหยังนะถาม พาเห็ดหยังเนาะ อันเนยไปใส่ได้ยินแต่เสียง อ่าพากันลงไปยังอ่ะนะ
สวัสดีป้าลุง ลงมาเบิ่งหนู
อืม
ส่องเบิ่งใกล้ๆส่องเบิ่งใกล้
อื ม
ไปอ้ามหอยหอยนี่ให้อยากเห็นกิน
ครั้งเอาเลยไว้ให้แล้ว
ๆนี่นี่มาส่องเบิ่งใกล้ๆนี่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 
อืม ยังอีกเลย
มาเบิ่งป้าทู
อืมสวัสดี
มันจำมันจำก็มาเลย
ทำก็มายืนเบิ่งเอื้อย
เอามามาจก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  ไปไปสิพาขึ้นนี่ไปสิอุ้มขึ้นนี่เอาบ่ขึ้นเลยบ่อ่ะบ่ขึ้น
ถ่วงยังคือปลาโทค่ะแท้
นี่นี่นี่หอยสวัสดีหอย
คือดอกคูณเฮ้ยดอกคูณ
เออบ่แม่นบ่แม่น จีจะเอาให้ดอกหอยกลับไปขึ้นก่อน แล้วจะมา
เต้าเห็ดใหม่บ่เนี่ย คือยาวแบบนี้ซะดอก โอ้เต้าแม่น้องอันเนยพี่น้องเอ้ย
ทำไมเราจะกินได้เหรอ
ไหนแล้วนี่
อูตาอูอาอูอา
ดังไฟใส่เตาพี่น้อง
ดังไฟใส่เตาว่าซั่น
สวัสดีพี่น้อง มาล้างไฟใส่เตาก่อน
ดึงงัวไปเลยพวก
มันว่านะ
เก็บภาพบรรยากาศยามเช้าพี่น้องให้ได้เบิ่งได้ชมนำกัน อยู่ไห่อยู่หน้าน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ
อืมก็เลยติดจักจันเลย แม่เนยบ่ได้ไปติดดอกเบิ่งค่ะ เออแหน่แถวขางวัดเนี่ย
เออแถวนี้ลายเนาะ ข้างวัดนี่แหละลาย จักจัน เออปีนี้ก็สิกว้างลงแน่เนาะเดินงัวเนาะ กว้างลงแน่จังหน่อยเพราะว่าให้นี่เอาเป็นเดินงัวไปเลยพี่น้อง แม่นเขางามให้นี่ อืม เขางามแต่ถ้าพอเอาเป็นเดินงัวไปแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าพอเอาแบบตรงไปเลยถ้าพอเห็ด กี่เมื่อเขาเฮียนบ่ สนี่ป้ามายังวะ ใบกะเพราให้ป้ากี้
ไปไปมารับสิรถเนี่ยจักมาแล้วปลาลูกมาไว้ เอาอย่างนะพี่
อันนี้สิเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ย
ตรงแม่น้ำที่หัวน่ะ
อืม ตอนนี้แม่น้องอันนี้กำลังสิดังไผ่ใส่เตา
น้องไผ่ใส่เตาปะลุง
เอาพื้นเต็มแล้วบ่นี่ ลงแล้วแหละ
โอ้ยลงแล้วแล้ว มันรู้ปั้นใหม่นี่นะแล้วเลย
อืม อืม
น้องไผ่ใส่เตาก่อนสามมื้อยังไม่ดังใส่เด้ เลยสิดังไว้แต่มันติดแล้วก็ มาคุ้มเขาลงเรื่อยๆนะพื้นเขามีเขาลงเรื่อยๆไม่ดังยำหน้าพี่น้อง
อืม พื้นเต็มเลยพี่น้อง
นี่แต่สิจุไหวจุไหวจุไหวนี่แหละ แต่ก็สิไปแย่เขาแดงต่อนะบัดนี้
อืม
แย่ท่าหน้าเขานี่แหละแท้นี่บอกใคร
อ่าทุกพี่น้องแม่น้องอันนี้กำลังเกลือไก่ตอนนี้
เอิ้นปลูกมาด้วยประมาณแค่ป่า
เอาไก่ตัวนั้นผมกินแตะโมบัดนี้ ย่างนอกคอกมันโบ ไก่เพิ่นอยู่หน้ากะลายอยู่เฮือนกะลายเนาะไก่น้อยเนาะ
มักเลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ยต้องมีสัตว์เนาะ
ขายมันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้อง
ต้องมีสัตว์เลี้ยงพี่น้องเอ้ย
ขายก็บ่ซื้อ
แม่นขายยาก
ไก่ก็ราคาถูกบ่คุ้มเนาะ ตอนนี้ก็ยังเบิดเข่านะเบิดแป๊บเดียวเบิด ก็เราบอกมา คิวมาเกลือไก่นี่คิว มาเกลือไก่พญายนี่แล้ว โอ้ย
เบิ่งไก่จนตาบ่ภาพพี่น้องเอ้ย
แม่น
เบิ่งไก่บ่คะเบิ่งไก่บ่
เบิ่งไก่พ่อใหญ่จ้อย
หึ ห้ามเบิ่งไก่บ่
เอออยากนอนแล้วบ่เฮ้ย
อืมเธอ
ก็น่าว่าก็ห้อง
คิวเบิ่งไก่จนตาบ่ภาพพี่น้องเอ้ย เกลือไก่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ บ้านเฮา แสงไฟยังบ่ได้ปิดทางหลังนะไฟไฟแสงสี
อืมแสงอ่ะแมงไหม้เด้ของกันมาแรงแมง
<laughs> อืม ขึ้นเทิงเทียงก่อนพี่น้องเอ้ยบ่มีคนบ่มีไฟอยู่เลยเทียงกันเลย เทียงไห้เทียงหน้ากันเลย มีไฟอยู่เลย อ้าเธอบนน้องตาลนอน น้องตาลเพิ่นเมื่อดองเพิ่นน่ะบอกบอกป้าเพิ่นน่ะเมื่อดองแล้วจังสิมาว่าซั่น เว้ามื้อก่อนน่ะ ให้นอนนอนบ้านก็บ่ยอมนอนอยากนอนหน้าแบบ แบบสบายสบายนะน้องขอดก็มานอนเป็นหมู่บางมื้อเนาะ อยากนอนไห้นอนนา ไผ่ก็มี เคี้ยวเป็ดแล้วบ่ไผ่นะเคี้ยว เบิ่งดู อืม เสียงไก่แซวแซวพี่น้องเอ้ย งัว <coughs> งัวค้างไว้อยู่ในคอกพี่น้องค้างไว้อยู่ในนาเนาะ ดีแต่ว่ามีหัวค้างงัวไว้ ไปหันไปนี่แล้วยันเสียคือคือคืองัวเขาจะเสียอะไรเนาะ
ครับ เห็นมาเบิ่งหน้าแม่แม่
แง้มเมืองหน้าเฮียนะ อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดด้วยพี่น้องถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ สบายดีพี่น้องสบายดีจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อ บ๊ายบายคิวบ๊ายบาย ไอคิวอยู่หลุมพี่น้องเอ้ย